ไม่อยากบอกใครเลยอยากตุนไว้คนเดียวเพราะไปเจอไอเทมลับใน Tops App ราคาดีเวอร์แต่บอกหน่อยก็ได้ช็อปของเข้าบ้านทั้งทีก็ต้องคุ้ม ทั้งหมดนี้สามารถช็อปได้ที่ Tops App ซื้อเข้าห้องจากที่เดียว ครบจบ น้ำยาซักผ้า Easy สูตรเข้มข้น ราคาแค่ หนึ่งร้อยห้า บาท น้ำยาล้างจานจูวี่สูตรเข้มข้นถนอมมือ ราคาจึ้งมาก สี่สิบห้า บาทเอง น้ำยาถูพื้นโกร็อกที่ราคา สามสิบหก บาท ว้าวมากทำความสะอาดพื้นบ้านได้หมดจด และโกร็อกเขามีน้ำยาล้างห้องน้ำที่ราคา สามสิบเอ็ด บาทด้วยนะสำลีมีถึง แปดสิบ ชิ้นที่ราคาน่ารัก สามสิบสอง บาทเอง น้ำแร่มอนเต้ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่ง แพ็คราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาท กระดาษเช็ดหน้าแบบแขวนราคาดีมาก มี สี่ ชั้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ชิ้น โอ้โห ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาท ดึงแบบนี้ได้เลยทุกคน และยังมีของกินที่อร่อยไม่ว่าจะเป็นละไมเงาะกระป๋องที่ใหญ่มาก น้ำส้มสายชูเชฟซีเล็คชั่น เอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะขวดละ สิบแปด บาท ควีนน้ำมันถั่วเหลืองราคาขวดนี้อ่ะ หกสิบสาม บาทเอง ไมไบค์ขนมที่อร่อยมาก ราคาแค่หลักสิบติดบ้านไว้กินคือเพลินมาก ทั้งหมดใน Tops App เขามีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เมื่อช็อปครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเมื่อช็อปครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไอเทมลับราคาโดนที่ Tops เท่านั้นช็อปเลย